วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิป Free Fire สบายๆนะ ผมไม่ได้ผมเล่นแล้วมาแล้วหน่อยหนึ่งนะครับ กระเป๋าไว้แล้ว เฮ้ยเพื่อน นี่กูได้วะ ได้วะ กระเป๋าอ่ะเพื่อน
Triple kill.
เจอปืนทำไม ดาวดาว แตก
Quadra kill.
เฮ้ยไม่เห็นเจ็บเลย
Dominating.
Enemy nearby detected.
เนี่ย
Go for the arsenal!
Head there. Head there.
Unstoppable!
ลืมไปว่าอัดคลิปอยู่ รอรถแป๊บ <coughs> ไปอัพเพื่อนด้วย
Arsenal unlocked.
วันดีเลยท่านคุณบอท ไปละ เนาะลืมไปแม่งมีสองทาง <laughs> เฮียโคตรโง่
I placed the portal go.
ลองประตูวาร์ปแล้วไอ้เหี้ยอันนี้รหัสใหม่นะทุกคนเป็นรหัสวางเอง ไม่ได้นาน เปิดคำอัตโนมัติดีกว่า แต่เอลเคนะ อยากเล่นไม่เอฟเคคิดก็อยากเล่นเกมอื่นนี่แหละดีสุด เฮ้ย thank you เพื่อน
Resources here.
ไม่เอา
I want it, thanks.
ว้าว thank you เพื่อน ตูม เฮ้ยโดนลงมาเพื่ออะไรไม่รู้นะเฮ้ยมีตัว หมดแล้ว แก้แค้น ไอ้เหี้ยโดนกูเนี่ย เอาเหรอ คิดเหรอว่ากูจะย่อท้ออ่ะ ฮะไอ้บอท คนอันเมื่อกี้บอทนะทุกคนนะผมจะมีแค่แผ่นนะแค่สองโอ้ยหัวแตก ลั่นลั่นลั่นมันลั่นหัว หัวแตกไปดิไอ้ไก่
Rampage.
เรียกไง ผมไม่ได้แบบเล่นโปรเลยนะเล่นแบบไอ้เหี้ยเล่นแบบเพียวๆเลย สายปกตินะครับ
Killing spree.
อ๋อไปแชร์ รถลุมสองอ่ะ ต่อให้สองเลย อยู่ไหนไอ้บอท ไหนดูดิว่าแม่งจะยังตัว
Killing spree.
มา อย่าบอกนะ เพื่อน มึงมาแย่งของ เรา
Killing spree.
ได้ไม่ได้ไอ้ไก่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีตัว เพื่อนมึงลาดกูไอ้เหี้ย นี่รหัสใหม่มึงสร้างมาสดๆร้อนๆเลย เอาแช่ หัวแตกไปดิ
Killing spree.
ล้านหัว คมๆอ่ะ เอาดิ เล่นกลับมาเล่นรหัสรองครับ มึงสร้างมาสดๆร้อนๆอยากได้ของฟรีก็เงี้ยละ ไอ้โดนโดนโดน หัวแตกไปดิ
Killing spree.
เอ้ามันนับทีหลังเหรอ จริงปะเนี่ย นับทีหลังด้วยเยี่ยมเพื่อนไม่ได้รัด กูนะ
Resources here. I want it, thanks.
Resources here. I want it, thanks.
ลงมาได้แล้ว
I want it, thanks.
แค่นี้10 คนสุดท้าย มาเลยอยู่แล้วจ้า ไม่ใช่สายวิดีโอสายเนี่ย เป็นโปรด I S C ถอดเสื้อกันเลยเปิดกล้องไม่ได้
Resources here. I want it, thanks.
โทรศัพท์ผมแบตแล้วเข้าก็เลยต้องมาเล่นในแท็บเล็ตยาย มันดูแบตเหลือ 4% หยุดเล่นแล้วเฮ้ยเพื่อนเหลืออีก2 คนช่วยกูหน่อยกูจะชาร์จแบต หัวแตก หัวแตกไปดี <coughs> แล้วคนเดียวแล้วคนเดียว เฮ้ยเจอ แตกเก็บหมดตี้ เวอไรตี้ครับน้องๆรับของฟรีกันได้ใน Free Fire เอ้ยไม่ใช่อันนี้บอลนี่หว่าลืม ผิดรหัสโทษทีทุกคน เอามาผิดรหัสอีกรหัสในโทรศัพท์นี่อยู่แผน2นะครับ รหัสแบบรหัสหลักเลยแหละ เพราะรหัสหลักอีกงานน่ะอยู่เพจเหมือนกันนะเพจ3ไม่เป็นไร โดนแบนจ้า นี่พออะไรนะจำไม่ได้ ล็อกโลก โอเคเพื่อน ไม่ได้อะไรเลย อยากได้แค่นั้น ขอใช้เบ็ดไว้ก่อนนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้เลส